สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรุ่นนี้อัพเกรดอะไรได้บ้าง อี พี ที่ เก้า อี พี นี้อยู่กับโน้ตบุ๊ค Acer Aspire V สิบห้า V ห้า ห้า เก้า หนึ่ง G เจ็ดเก้า S E สำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ แล้วรู้สึกว่ามันกำลังช้า เปิดเครื่องช้า บูต Windows ช้า เปิดแท็บอะไรก็จะช้า แม้แต่กระทั่งพิมพ์งานเฉยๆก็ยังช้าเลย มาดูกันครับว่าเราสามารถที่จะอัปเกรดอะไรกับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้บ้าง มาดูในส่วนของโมเดลของเขากันก่อน โมเดลด้านหลังเครื่องจะเป็น เอ็น หนึ่ง ห้า คิว หนึ่ง สอง ถ้าใครดูรุ่นด้านหน้ากลัวไม่ตรงก็มาดูด้านหลังได้นะครับ ถ้าตรงตามนี้ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปประกอบการตัดสินใจในการอัปเกรดได้เลย มาดูในส่วนของสเปคของเขากันก่อนนะครับผม ซี พี ยู ที่เขาให้มาจะเป็น Intel Core ไอ เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช คิว วิ่งอยู่ สองจุดหก กิก up to สูงสุด สามจุดห้า กิก แรมให้มา สี่ กิก เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ up to สูงสุด สิบหก กิก กราฟิกหรือว่าการ์ดจอแยกให้มาเป็น GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ เอ็ม สอง กิก จี ดี ดี อาร์ ห้า ในส่วนของ Storage ให้มา หนึ่ง เทราไบต์ ห้าพันสี่ร้อย รอบ สเปคของเขาเดิมๆก็จะให้มาประมาณนี้นะครับผม แรมแอบน้อยไปนิดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเกรดกัน ก่อนที่จะไปอัปเกรดตอนแกะเครื่องระวังในส่วนของสายลำโพงด้วยนะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูตอนแกะเครื่องจะมีสายลำโพงอยู่เส้นหนึ่งติดอยู่กับฝาหลังที่เราต้องถอดออก ใครที่เป็นมือใหม่แกะแล้วอย่าดึงเลยนะครับผมมาถอดปลั๊กตรงนี้ออกก่อนให้ระวังปลั๊กสายลำโพงด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดความเสียหายกับตัวโน้ตบุ๊กได้นะครับผม หรือว่าใครดูไว้เป็นแนวทางเฉยๆแกะยังไงเดี๋ยวไปให้ร้านอัปเกรดอยู่แล้วก็ดูเป็นความรู้ไว้ก็ดีนะครับในส่วนของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของเขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ อยู่ด้านใน ไปดูในส่วนของ type ของเขากัน ในส่วนของ type แบตเตอรี่นะครับผม จะเป็น เอ แอล หนึ่ง ห้า บี สาม สอง ใครที่ใช้โน้ตบุ๊กรุ่นนี้และแบตเสื่อมก็สามารถเอา type ตรงนี้ไปให้ร้านขายแบตดูได้ มาดูในส่วนของด้านในของเขากัน เมื่อแกะฝาหลังออกมาแล้วจะเจอหน้าตาประมาณนี้ แน่นอนครับแบตเตอรี่ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่น เราจะต้องถอดขั้วแบตเตอรี่ตรงนี้ออกก่อนก็คือดึงสายจับสายแล้วก็ดึงถอยหลังออกมาหาตัวเองนะครับ ก็คือตัดกระแสไฟออกก่อน ผมจะย้ำเป็นประจำนะครับในการอัปเกรดโน้ตบุ๊กไม่ว่ารุ่นอะไรก็ตามนะครับ ลักษณะแบตของแต่ละรุ่นเป็นยังไง ก่อนที่จะอัปเกรดให้ถอดแบตออกก่อนเสมอ มาต่อการอัปเกรดกันครับผม เราไปดูในส่วนของแรมกันนะครับผม แรมที่เขาให้มา สี่ กิกแรก ซึ่งจะมีสล็อตให้อยู่ สอง สล็อต เราสามารถใส่อีก สี่ กิกให้เป็น แปด กิกได้ หรือใครที่มีงบประมาณหน่อย อยากจะอัพเป็น สิบหก กิกก็สามารถที่จะใส่ แปด กิก สอง สล็อตตรงนี้ได้ในส่วนของแรมก็คือใส่ แปด กิก สอง ตัวก็จะเป็น สิบหก กิก อันนี้ในส่วนของแรม ขยับมาด้านขวามือจะเป็นในส่วนของ ฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า ก็เป็นพื้นที่เก็บข้อมูล หนึ่ง ตัว ใครที่มีงบประมาณก็สามารถที่จะซื้อเป็น SSD ไซส์ สองจุดห้า มาใส่ได้เช่นกัน ถ้าใครยังไม่มีงบขนาดนั้น เอางบไปลงกับ เอ็ม ดอท ทู ได้ครับ ข้างๆกันจะมีสล็อต เอ็ม ดอท ทู มาให้อยู่ หนึ่ง สล็อต ซึ่งเราสามารถที่จะไปซื้อ SSD เอ็ม ดอท ทู มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วฮาร์ดดิสก์ตรงนี้เอาไว้เก็บข้อมูลก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากจะได้ความแรงจะเปลี่ยนทั้ง SSD ที่เป็น สองจุดห้า และ SSD ที่เป็น เอ็ม ดอท ทู ก็ซื้อมาใส่ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเป็น SSD เหมือนกันแล้วแต่งบประมาณเนาะอันนี้ผมเพิ่มเติมอีกนิดนึงในส่วนของ เอ็ม ดอท ทู เนี่ยรุ่นนี้เนื่องด้วยเป็น ซี พี ยู Gen หก นะครับผมแนะนำให้ซื้อเป็น SSD ที่เป็น SATA มาใส่จะดีกว่ามีโอกาสเจอกว่าที่เป็น NVMe นะ NVMe มีโอกาสไม่รับผมให้ดูไม่ใช่ตัวก่อนหน้านี้ที่เพื่อนๆเห็นนะไม่ใช่ตัวนี้นะตัวนี้จะเป็น SATA นะครับตัวนี้ผมใส่ถ่ายรูปแล้วลองเปิดดูมันไม่รับนะครับผมก็เลยแนะนำว่าเครื่องนี้ไม่น่าจะรับ NVMe ก็ใส่เป็น SATA มีโอกาสที่จะเจอ SSD มากกว่านะครับก็ใส่เป็น SATA SSD เอ็ม ดอท ทู นะครับผมลง Windows ใส่ตัวนี้นะครับไปลองตัดสินใจกันดูนะครับโดยรวมก็มีประมาณนี้สำหรับการอัปเกรดโน้ตบุ๊ก Acer Aspire V สิบห้า V ห้า ห้าเก้าหนึ่ง จี เจ็ดเก้า เอส อี หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะอัปเกรดโน้ตบุ๊กรุ่นนี้อยู่ใครที่กำลังศึกษาการอัปเกรดเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กอยู่ถ้าชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันกับ อี พี หน้ากับรุ่นนี้อัปเกรดอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ